ตลาดจีนอย่างเดียวไม่ได้ทำไมเวียดนามถึงไปอเมริกาเชื่อ ก่อนจะปลูกมันมันต้องมีข้อมูลก่อนว่า อย่างเงี้ยคือผมบอกว่าทางกระทรวงเกษตรเองเนี่ยผิดพลาดในเรื่องเนี้ย
ครับ
เราไม่โซนนิ่งเราไม่ได้บอกเกษตรกรว่าเฮ้ยจังหวัดเนี้ยนะคุณไม่ควรปลูกขายเราก็ดีใจ
ครับ
โอ้ยคนจีนตั้งพันหกร้อยล้านคนยังไงก็ขายได้อยู่แล้วกินอยู่แล้วพูดเข้าข้างตัวเอง
ครับ
คนไทยยังไม่ได้ชอบกินทุเรียนทุกคนเลยแล้วคนจีนจะกินหมดทุกคนไหมแล้วทุเรียนเนี่ยคนจีนคนจนเขาก็เยอะก็บอกพี่น้องเกษตรกรนะฮะ ที่ผมพูดเนี่ยนะเพราะเป็นห่วงแล้วก็ให้ข้อมูลประเทศไทยตลอดเลยเราเนี่ยไม่เราขาดข้อมูลเรื่องการตลาดเราหาตลาดไม่เก่งเหมือนเวียดนามมากเลยเราเราตลาดเราไม่เป็นจริงๆเราไม่เป็นจริงๆแล้วก็
ครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ yutthapong Chanal นะครับวันนี้ผมมาที่นี่ผมเจออาจารย์ศักดานะครับสวัสดีครับโอ้นี่ต้องบอกว่านี่ปรมาจารย์ขออนุญาตติดไมค์นิดนึงนะครับโอ้อาจารย์มาจากเวียดนามเมื่อไหร่ครับเนี่ย
ผมตอนนี้เพิ่งกลับมาเมื่อผมไปเมื่อเดือนที่แล้วแต่เนี้ยพาเพื่อนจากนักธุรกิจเวียดนามมา
โอ้ สวัสดีครับโอ้โหนี่อาจารย์เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญนะครับแล้วก็ดูเรื่องตลาดของที่เวียดนามด้วยนะครับไปเที่ยวมานะครับ
ครับ เห็นราคาแล้วน่าเป็นห่วงนะเนี่ยราคาขายส่งโบ้โลละสี่สิบห้าบาทเนี่ยปวดหัวเลย
ตรงตรงไหนสี่สิบห้าครับอาจารย์
เนี่ยเจ้านี้สี่สิบห้าบาท
ตรงนู้นเลยนะ
ห้าสามห้าบาทสี่ห้าบาท
โอ้โหนี่ของภาคใต้ครับอาจารย์
อ่ะนั่นแหละปีเนี้ย ปีหน้าหนักกว่านี้
ปีหน้าหนักกว่านี้อีก
ผมผมไม่รู้นะผมพูดไว้เมื่อสิบปีที่แล้วที่ออกเอ่ออมรินทร์ทีวีนะอมรินทร์ชาแนลรู้สึกผมพูดไว้ว่าไม่เกินสิบปีทุเรียนจะตายมันจะราคาต่ำร้อย
ครับ ครับ โอ้ ครับ
แล้วนี่สิบปีพอดีที่ผมทำนายไว้
เป๊ะเลยนะ
เอ๊ะเลยไปดูในในเฟซผมได้เลยผมพูดไว้เลยว่า
ผม ติดตามอยู่ครับอาจารย์โอ้โห
สิบปีไม่เกินโดยปีนี้เวียดนามก็ไม่ได้ราคาเหมือนกันครับเละเหมือนบ้านเราเงี้ยแล้วทุเรียนทุเรียนก็ไม่ค่อยดีเลยทุเรียนเขาก็เนื้อเป็นไตๆ
เวียดนาม อืม
เพราะว่าฝนมันไม่ฝนมันเยอะ
ครับ
มันไม่ค่อยดีเขาก็กำลังเก็บเกี่ยวทุเรียนเขาตอนนี้เริ่มแล้ว
โอ้
เริ่มแล้ว
ที่เวียดนามก็เหมือนกันใช่ไหมครับเก็บเกี่ยว
เหมือนกันนะสภาพเดียวกันผมไม่ดูแล้วก็
แต่ปีนี้ทุเรียนไทยต้องยอมรับนะครับอาจารย์ว่า
มันจะหนักกว่านี้เพราะกัมพูชาส่งออกได้แล้ว
อืม
กัมพูชาส่งออกล็อตแรกเริ่มออกไปแล้วนะ ตอนนี้แล้วก็ พม่าก็ปลูกเยอะแล้ว
อืม
ผมต้องบอกว่าเมื่อกี้นั่งคุยกับเพื่อนมาตลอดเลย เออ คือเขาบอกเราพึ่งตลาดจีนอย่างเดียวไม่ได้ทำไมเวียดนามถึงไปอเมริกาถึงไปคุยกับอเมริกาเรื่องภาษีเขาบอกว่า
ครับ อืม
เขาบอกว่าอเมริกามันไม่เหมือนจีน
ครับ
เพราะเขาเคยถูกจีนยึดครองมาตั้งสองพันปีเขาบอกว่าไอ้จีนน่ะมันเข้ามาแบบมันยึดครองเลย
ครับ ครับ
แต่อเมริกามันเข้ามาผลประโยชน์
อืม
คนเข้ามาผลประโยชน์เนี่ยมันไม่ได้มาอยู่กับเรา มันมาผลประโยชน์ร่อนไปแต่ไอ้คนที่ยึดครองมันเข้ามาแล้วมันฝังเลยเพราะฉะนั้นทุนจีนเข้ามามายึดบ้านเรามาเอาโน่นนี่คือนี่เป็นลักษณะของจีนที่มาแล้วยึดครอง
ครับ ฝังเลย ครับ
แต่อเมริกามาถือโอกาสเอามาเอาฉวยโอกาสไปแล้วก็เอากลับไปเอาผลประโยชน์กลับบ้านเขา
ครับอาจารย์
ไม่ไม่ยึดแต่ว่าจีนนี่มันยึดเลย
โอ้ยึดยึด
นี่คือความแตกต่างนะ
ยึดเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ผมนั่งคุยก็ถึงบอกไอ้ที่ทุนจีนมาเอาท่องเอาที่อะไรที่แต่ละประเทศเนี่ยเขาบอกนี่มันเรื่องจริงพอนั่งวิเคราะห์เราจริงเว้ย
อืม ครับ
ลักษณะความแตกต่างระหว่างอเมริกากับจีนอเมริกานี่มาแล้วมาเอาผลประโยชน์แต่จีนมามันยึดครอง
อืม ครับ ยึดครองโอ้
นี่คือความแตกต่าง
ขนลุกอาจารย์ไม่คิดว่าจะเจออาจารย์ที่นี่อาจารย์ศักดิ์ศักดาศรีนิเวศขออภัยครับ
อ่า ผมก็ดูช่องคุณอยู่ดูช่องคุณอยู่ครับดูช่องคุณ
โอ้ขอบพระคุณครับอาจารย์ครับอาจารย์น่ารักมากเลยนะ
ครับ
เดี๋ยวเดินดูตรงนี้หนึ่งครับอ่ะพาอาจารย์เดินดู
แล้วดูนะฮะเนี่ย ถามว่าสวยไหมผมผลิตเราสวย
ที่ที่เวียดนามมีไหมครับอาจารย์
มีเขาเอาใจไปจากบ้านเราเงาะเวียดนามเขาก็สวยสีอย่างเงี้ยเขาปลูกได้เนื้อแห้งดีด้วย
เอาไปจากบ้านเรา โอ้
เนื้อแห้งดีด้วย
ที่เวียดนามอะนะ
ใช่
เนี่ยอันนี้เงาะไทยขอโทษนะครับอ่าเนี่ย
ของเขาเนื้อเนื้อแห้งเนื้อแห้งเหมือนเรานะ
เนื้อแห้งนะอืม
เขาก็ปลูกเงาะโรงเรียนเราเนี่ยพันธุ์จากไทยเราเนี่ย
อ๋อ ทำจากไทย
สุมาลีเนี่ยเขาก็เริ่มไปปลูกแล้ว
อ๋อ
มีเยอะแล้วนะ
ครับ
แล้วก็ลองกอง ลองกองบ้านเขายังแพงอยู่แต่นำเข้าจากประเทศไทยแต่ตอนนี้เขาเอาเข้าไม่ได้เพราะเขมรมันปิดแดน
เงาะ โอ้ครับ
เขาก็เลยต้องเอาของบ้านเขาขายปีนี้ผลไม้พื้นเมืองอย่างเงี้ยราคาดีเพราะว่าไม่ได้นำเข้าจากไทย
โอ้
แต่สวยนะเนี่ยผลผลิตบ้านเราสวย
สวยนะครับ ไป
โอเค
เดินดูหน่อย เอ่อผมผมมีร้านหนึ่งเป็นร้านลุงโกครับเขาขายทุเรียนซึ่งเป็นตอนนี้เขาเอาขายทุเรียนตะวันออกแล้วก็มีทุเรียนใต้ด้วยครับอาจารย์ตอนนี้เป็นทุเรียนใต้เข้ามา
อ๋อ เราเราไม่เก่งเราไม่เก่งเรื่องตลาดไอ้นี่ราคาเท่าไหร่ครับ
ลองกองราคาเท่าไหร่จ๊ะ แปดแปดบาท
เอกบาท โอ้ one thousand เวียดนามดองเยอะ
<laughs>
หมดกี่หมกกี้ฮะหมกกี้หมกงาน
โอ้
เอ็ด
เนี่ยเนี่ยอันนี้นี่ครับอาจารย์อันนี้จะเป็นทุเรียนเอ่อเป็นทุเรียนของ ของทางใต้ ของทางใต้เป็นของ ลุงก๋อสวัสดีครับ
This is from the south.
นี่อาจารย์ศักดานี่ศรีนิเวศครับ
From the south.
โอ้โหปรมาจารย์ทุเรียนอยู่ดูเวียดนามด้วย
ผมไม่ได้ปลูกทุเรียน แต่ว่าผมดูเรื่องเรื่องตลาดอะไรครับผมไม่ไม่ได้ทำทุเรียนเรื่องทุเรียนผมไม่เก่งหรอกเรื่องปลูก
แต่แต่ เนี่ย นี่ลุงโกลุงโกกับปารัต
แต่ผมดูเรื่องตลาด
เจ้าของร้าน โอ้โห
นี่เพื่อนผมจากเวียดนาม
อ่า
บริษัทใหญ่
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โหดีใจมากเลยเจออาจารย์วันนี้นะครับโอ้อาจารย์ท่านเก่ง
ตอนนี้โลเท่าไหร่ที่ขายส่งเนี่ย
อันนี้ขายส่งกิโลละเจ็ดสิบอันนี้หกห้าฝ่ายนี้
เจ็ดสิบ อ่าแสดงว่าของที่นี่ดีฝ่า
ครับ
ร้านนู้นก็ขายแค่สี่สิบห้าแสดงว่าคนละเกรดกัน
จริงๆ
คนละเกรด
ใช่
ตรงตรงตรง
เพราะว่านี่ขายเกรด
ตรงตรงเนี้ยปารัตลุงโกเขาขายทุเรียนที่แก่ครับ อาจารย์
This one uh, seventy-five seventy-five baht. It depend on the grade. Depend on the quality.
ขนาดลูกเล็กๆอย่างนี้
อืม
เปลือกบางเนื้อเนี่ยยังเหลืองครับเปอร์เซ็นต์ได้
เดี๋ยวขากลับต้องขากลับต้องซื้อกลับ ต้องมาแวะซื้อกลับ
ได้ ได้ครับอาจารย์
ผมไม่กล้าไปแวะที่สวน เพราะว่าไปซื้อแล้วเหมือนไปขอเขาอะเขาก็ไม่กล้าเอาตังค์เราไง
ใช่
เราก็ซื้อเอาข้างนอกเถอะ
คนเขาติดตามอาจารย์เยอะ
ง่ายไง ชมก็เยอะด่าก็เยอะโอ้เพราะ
เหมือนกันครับอาจารย์
เขาก็มองว่าผมโปรเวียดนามมันจริงมันไม่ใช่
ใช่
ผมเตือนโดยตลอดเลยว่าอย่าปลูกกันเยอะไม่มีใครเชื่อ ก่อนจะปลูกมันต้องมีข้อมูลก่อนว่าเราควรจะ ปลูกเท่าไหร่หรือปลูกหรือไม่ปลูกเพราะว่าไม่ใช่อย่างเงี้ยคือผมบอกว่าทางกระทรวงเกษตรเองเนี่ย ผิดพลาดในเรื่องเนี้ย
ครับ
เราไม่โซนนิ่งเราไม่ได้บอกเกษตรกรว่าเฮ้ยจังหวัดเนี้ยนะคุณไม่ควรปลูก
ครับ
เพราะว่าหนึ่งน้ำไม่พอ
ครับ
ถามว่าทุเรียนปลูกที่ไหนได้ไหมปลูกได้หมดนะแถวประเทศไทยตั้งแต่เหนือจดใต้แต่ถามว่าผลมันออกแล้วมันดีไหมล่ะคุณภาพ
อืม
แล้วไปปลูกเนี่ยแล้วมันมีตลาดไหม
ครับ
จะขายใคร จะมาเราใช้น้ำปีละเท่าไหร่
ครับ
นะพอทำแล้วมันคุ้มไหมที่จะทำต่อไปเพราะนั้นคือห้ามปลูกไม่ได้แต่ให้ข้อมูลบอกว่าที่ใดควรปลูกที่ใดไม่เหมาะสมที่จะปลูก
ครับ ครับ
นะดูทั้งการตลาดดูทั้งระบบไอ้อนิเวศระบบไอ้เรื่องน้ำเลยต่างๆสำคัญมากทุเรียนนะน้ำไม่พอปลูกไปมันเจ๊ง
ครับอืม
ใช่ไหม เราก็เห็นเขารวยก็อยากจะรวยตาม นะแล้วเราก็ไม่รู้ว่าจีนเนี่ยเขาทุ่มขนาดไหนเขาเอาเงินพอตอนนี้จีนเทาหมด พอจีนเทาหมดปั๊บราคาทุเรียนตก ก็เมื่อก่อนมันอยู่ได้เพราะมันเอาเงินมา
ใช่
เงินเอามาทุ่มแล้วก็มานั่นไปแล้วก็ซื้อไปก็ไปทิ้งมั่งอะไรมั่งก็ช่างมันก็ขายเราก็ขายได้ราคาดีเราก็ดีใจ
อืม ครับ
โอ้ยคนจีนตั้งพันหกร้อยล้านคนยังไงก็ขายได้อยู่แล้วกินอยู่แล้วพูดเข้าข้างตัวเอง
ครับ
คนไทยยังไม่ได้ชอบกินทุเรียนทุกคนเลยแล้วคนจีนจะกินหมดทุกคนไหมแล้วทุเรียนเนี่ยคนจีนคนจนเขาก็เยอะ เขาจะกินเหรอซื้อทุเรียนลูกหนึ่งซื้อข้าวเดือนสองถัง
ใช่
แล้วเขาจะมาเฝ้ากินทุเรียนเราไหวเหรอ มันก็ต้องราคาตกอ่ะแล้วจีนเขาก็ฉลาดเขาก็ให้อนุญาตในประเทศนู้นประเทศนี้ส่งออก
ครับ
พอตลาดมีเยอะปั๊บเขาเคาะหัวแล้วเอ้ย
อืม
ราคานี้นะถ้าแพงกว่านี้อ้วไม่ซื้อนะ เป็นไงเจ๊งไหม
อืม
โดนหมดไอ้พวกที่มาที่หลังอย่างกัมพูชาเองก็เจ๊งเพราะอะไรถึงส่งออกได้ก็เจ๊งเพราะว่า ราคามันตกแล้วมันคู่แข่งกันเยอะ
โอ้ไหนๆก็ไหนๆเดี๋ยวถามอาจารย์นิดนึงถามอาจารย์นิดนึงทุเรียนที่เขาเอาไปเทขอโทษที่เทไปเทให้เห็นในโซเชียลอ่ะอันนั้นคือทุเรียนอะไรครับอาจารย์
เราเราต้องดูก่อนของประเทศไหน
น่าจะเป็นเวียดนามที่ที่
ปกติเวียดนามไม่เคยทิ้งทุเรียน
ไม่เคยใช่ไหมหรือว่าเป็นภาพ เอ ไอ
ผมว่าเป็นภาพตัดต่อมากกว่า
อ๋อ
He asked about the he see the truck in in Vietnam uh, dump durian to the to the canal. I think no, not in Vietnam. Dump durian cannot sell and the dump throw out ฮะ
Yes. No.
โนนะไม่มีใช่ไหมครับ
อ่าเห็นไหม เกษตรกรเวียดนามไม่ใช่อย่างเกษตรกรไทยนะครับ
ครับ
ของเนี่ยขายกิโลละบาทก็ขาย
อ่า
ได้ตังค์อ่ะ
ครับ
แต่เกษตรกรไทยเอาไปโยนทิ้งบนถนนสะใจตังค์ไม่ได้เสียค่าแรงเสียเวลาทำงานวันเสียค่าน้ำมันรถขนไปทิ้งแล้วก็กลับ
อ่า อืม ใช่
We
มานอนร้องไห้
อ๋อ
we can sell the the, the durian there to Vietnam.
Yeah, no no not now we cannot sell นะเวียดนามเขาก็ไปแกะ
Yeah.
เพราะนั้นเขามีโรงแช่แข็งเยอะกว่าเราอีกโรงเล็กๆน้อยๆเยอะแยะมากเลยเพราะนั้นไอ้ภาพที่มันออกมามันไม่ใช่อย่างไอ้รถที่มาดั้มทุเรียนทิ้งเลยนะไม่ใช่
อืม ครับ ไม่ใช่ เป็น เอไอ
นะ
อะไรประมาณ
มันเอ ไอ เป็นภาพที่เขาทำขึ้นมาผมนึกบอกว่าวิธีคิดเกษตรกรเขากับเราต่างกันว่าเราขายไม่ได้ไปเททิ้งบอกเททิ้งทำไมเขาก็บอกว่าอย่างน้อยลูกละบาท
โอ้โห อืม
ได้ตังค่ากับข้าวอ่ะแล้วถ้าเททิ้งแล้วคุณได้ตังค์ไหมไม่ได้
อ่า ครับ
เสียตังค์เสียทั้งเวลาเสียทั้งอะไรกลับมานอนก่ายหน้าผากอยู่บ้าน
อืม อืม
ทำอะไรได้แค่ความมันสะใจ
อ่ะ
เนี่ยผมพยายามให้ข้อมูลมันมันไม่จริงเนี่ยถามจากคนเวียดนามมันไม่จริง
อ่ะ โอเควันนี้
ครับ
ดีใจนะเจออาจารย์ศักดาตัวจริงยังไม่ในโซเชียลอ่ะดู มีอายุหน่อยแต่ตัวจริงยังหนุ่มอยู่เลย
โอ้ย ผมเจ็ดสิบปีแล้ว
โอ้ยังยังดูแข็งแรง
สิบปีแล้วครับสวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับ
ยังแข็งแรงอยู่เลย ลุงโกป้ารัตนะครับโอ้น่ารักขายทุเรียนดีมีคุณภาพ
ครับ
อาจารย์เจ็ดสิบเท่าไหร่ครับ
เจ็ดสิบต้นเลย
เจ็ดสิบถ้วน
กำลังย่างเขาเจ็ดสิบเอ็ด
ผมเจ็ดสิบหนึ่ง
เออผมเกิดเก้า
ย่างก็เจ็ด
โอ้
เจ็ด
โอ้โห
ผมเกิดเก้าเจ็ด
เก้าเจ็ดปีเดียวกัน
เออนั่นแหละ
โอ้ยังหนุ่มๆทั้งคู่เลย
ปีเดียวกันเนี่ย
<laughs> นะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับโอเค
วันนี้ก็ดีใจนะครับที่เจออาจารย์นะครับขอบคุณอาจารย์ศักดาศรีนิเวศนะครับผมเองก็ดูท่านอยู่นะครับให้ความรู้เกษตรกรแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของการตลาดไม่ว่าจะเป็นเวียดนามเองนะครับ
ครับผม ครับผม ครับ ครับผมสวัสดีครับ ครับ คือผมพยายามให้ข้อมูลเพื่อเตือนเกษตรกรไม่ถลำไปเยอะแต่ว่าหลายคนไม่เข้าใจผมก็มองว่าผมโปรเวียดนามโปรจีนซึ่งมันไม่ใช่
ครับ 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 ครับ
ผมคนไทยครับยืนยันผมคนไทยยังไงผมก็เชียร์คนไทย
ครับ
ผมเตือนเพราะไม่ให้คุณหมดตัวหมดตูด
ครับ
นะแต่ถ้าไม่เชื่อผมก็หมดตูดอะนะเห็นแล้วผมพูดมาสิบปีที่แล้วว่าเป็นทุเรียนจะต่ำร้อยแล้วปีนี้เป็นไงสิบปีพอดีเลยต่ำร้อย
ครับ ครับ เป๊ะเลยใช่ไหมฮะ
ปีหน้าหนักกว่านี้อีกแล้วนี่พม่านะเลิกรบเมื่อไหร่ไทยไต
อืม ครับ
พม่าปลูกแถวรัฐมอนบานเลยครับ
อืม
ผมไปดูมาเนี่ยเมื่อเดือนที่แล้ว เยอะหมอนทองโรงพยาบาลเลยนะมูซันคิงก็เยอะนะเพราะนั้นผมไปเห็นหมดแล้วไงผมดูแล้วอนาคตเนี่ยถ้าเกษตรกรไทยนะไม่พยายามทำหลีกเลี่ยงลดต้นทุนนะที่เวียดนามนี้เขาพยายามหนีไปอินทรีย์เป็นทุเรียนอินทรีย์ มังคุดอินทรีย์เงาะอินทรีย์เขาบอกตรงนี้ตลาดมันได้ราคาแล้วคู่แข่งมันน้อยแต่ขณะเดียวกันไทยอัดยาอัดยาอัดยาตาย
ครับ ครับอืม
ตาย เนี่ยก็บอกพี่น้องเกษตรกรนะฮะ ที่ผมพูดเนี่ยนะเพราะเป็นห่วงแล้วก็ให้ข้อมูลประเทศไทยตลอดเลยเราเนี่ยไม่เราขาดข้อมูลเรื่องการตลาดเราหาตลาดไม่เก่งเหมือนเวียดนาม
ครับ
จนเวียดนามตลาดเขาเก่งเขาไม่ได้มีปัญหาเรื่องนี้เนี่ยผมมาเนี่ยเขามาดูสับปะรดเขาจะเอาสับปะรดไปบ้านเขา
อืม
ประเทศไทยทำทำสับปะรดสับปะรดเจ๊งแต่ประเทศเวียดนามหาสับปะรดไม่พอส่งขาย เงาะเนี่ยที่เอาไปจากประเทศไทยเนี่ยตอนนี้นะเขาไปฉายรังสีแล้วก็ส่งไปอเมริกา เขานำเข้ามังคุดกับเงาะมากนะครับอันดับต้นๆของประเทศไทยเลยนะแต่ว่าเขาไม่ได้กินเองเขาส่งออกนอก
อืม
นะแต่บ้านเราไม่ส่งออกไม่ได้นะเราแล้วตอนนี้เราต้องส่งผ่านกัมพูชาเขาก็ผ่านไม่ได้ของเขาก็ไม่มีส่งออก
อ๋อ ครับ อืม
เขาก็โกรธเหมือนกันนะอันนี้พอของส่งออกไม่ได้นะเป็นแบบนี้นะเกษตรกรเวียดนามเขาได้ตังค์เยอะ
ครับ อ๋อ
ขายพวกนี้แต่เกษตรกรไทยจะไม่ได้ตังค์เพราะว่าตอนนี้เรามีปัญหาเราส่งไม่ได้
ครับ
เราผ่านกัมพูชาไม่ได้
ครับนะ
นี่คือ ปัญหาของบ้านเราครับโอเคครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณขอบคุณอาจารย์มากๆนะครับ โอ้ขอบคุณสุขภาพแข็งแรงนะครับอาจารย์นะครับ
โอเคครับ ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
เดี๋ยวมีเวลาผมจะอาจจะตามทัวร์ไปเที่ยวที่เวียดนามด้วย
อ๋อผมจะจัดอยู่ปลายเดือนพฤศจิกา
ได้นะครับปลายเดือนนั้นใครอยากไปเที่ยวเวียดนามนี่อาจารย์เขาจัดอยู่
ก็คือ ครับวันที่ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปดพฤศจิกาฮะไปดูขนุน ว่าทำไมเวียดนามทำขนุนรวยไทยทำเจ๊ง
ครับ
นะไปดูขนุนไปดูการปลูกมันหวานส่งญี่ปุ่น
อ่าครับผม
นะไปดูทุเรียนของเขาว่าทำไมเขาทำได้
อ่า อ่า
อ่าเวียดนามส่งส่งเซเว่นอีเลฟเว่นที่เรากินทุกวันนี้คือของเวียดนามบริษัทลูกศิษย์ผม
โอ้
เวียดนามทำไมทำได้ทำไมไทยทำแล้วเจ๊งมัน เออ
<laughs>
แต่พอลงลงของลูกศิษย์ผมเนี่ยวันละร้อยห้าสิบตันครับ
อืม
ส่งประเทศไทยเดือนละสิบเอ็ดตู้คอนเทนเนอร์
อ๋อ
มันหวานแล้วประเทศไทยทำอะไรไม่มี ผมก็ไม่เข้าใจไง
ใช่
ผมเลยคิดแล้วเนี่ยผมก็จะไปทำที่พม่าเนี่ยมันหวานเนี่ยผมเริ่มส่งเสริมปลูกที่พม่าแล้ว
ครับอืม
ประเทศไทยผมเลยทำอะไรนะ คือทำอะไรมันก็เจ๊งหมดเพราะตลาดมันไม่ได้
อ๋อ
นะนี่ผมแปลกใจกับประเทศไทยมากเลยเราเราตลาดเราไม่เป็นจริงๆเราไม่เป็นจริงๆแล้วก็เราทุกคนนะโทษกันหมดเลยโทษคนนู้นโทษคนนี้ขายไม่ได้ก็โทษตลาดขายไม่ได้ก็โทษเนี่ยคือไม่มีใครยอมรับตัวเองแล้วไม่หันหน้ามาคุยกัน
ครับ ครับอืม
ทั้งเกษตรกรทั้งผู้ประกอบการทั้งผู้ส่งออกอะไรพวกนี้นะทั้งมาคุยกันเราจะช่วยยังไงให้มันไปได้เราไปทั้งหมดแต่นี่เราเหมือนแยกส่วนกันเราส่งไม่ได้เราก็ด่าคนนั้นด่าพ่อค้าพ่อค้ากดราคาพ่อค้าบอกเอาฉันก็ไม่นักสังคมสงเคราะห์ถ้าฉันซื้อคุณแล้วฉันขาดทุนแล้วฉันมาทำอะไรฉันอยู่บ้านเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียฉันไม่ดีกว่าเลย
อืม อ๋อ
ใช่ไหมทุกคนนะทุกคนทำก็ต้องหวังรวยหวังมีเงินใช่ไหมแต่ไม่ใช่ว่าเอ้ยทำแล้วก็เออคุณได้แต่ฉันไม่ได้
ถูก
ก็ไม่ใช่นักบุญนะ ที่เป็นนักสังคมสงเคราะห์หรือเปล่ามันไม่ใช่
อ๋อ ครับ
ทุกคนทำธุรกิจทำอาชีพ
ใช่ครับ
ใช่ไหมมันต้องค้ามันต้องได้กันด้วยได้เงินด้วยกันทุกคนคราวนี้ถ้าเราทุกคนเนี่ยมันแยกกันหมด แล้วก็ ของไม่มีคุณภาพก็จะบอกกินได้กินได้อย่างเงี้ยมันก็ใช้ไม่ได้ ผมก็ไม่ผมก็งงกับเกษตรกรนะดูแลทุเรียนอย่างดีฉีดยาอย่างดีตัดแต่งอย่างดีทั้งฤดูเลยพอถึงเวลาปั๊บรีบตัดก่อนเลยตัดก่อนขายกลัวไม่ได้ราคาแล้วถามว่าทำมาทำไมตั้งกี่เดือนเนี่ยทำมาตั้งปีเตรียมมาแล้วมา
อืม
แล้วตัด
มา
เราตัดทุเรียนเปอร์เซ็นต์ไม่ไม่เต็ม
อ่าไม่เต็มเราแพ้เขาทำไม ทำไมเอ่อ ทำไมถึงมาเลเซียถึงขายมูซันคิงได้ราคาเพราะมูซันคิงมันหล่นจากต้นมันสุกอ่ะ แต่ทุเรียนไทยมันตัดแปดสิบอ่ะเจ็ดสิบห้าน่ะแล้วมันจะอร่อยได้ยังไงเรา
อืม อืม
เห็นไหม
มันไม่ใช่
เพราะเราต้องใช้เวลาเผื่อผมเข้าใจไงเราต้องเผื่อเวลาให้เขาขาย
ถ้า หมอนนี่มันตัดแค่หกสิบห้าเองนะมันมันเจ้าอ่ะ
อ่ะ คือเราต้องเผื่อเวลาให้เขาไปขายใช่ไหม
เจ้าหกสิบห้าถ้า
ใช่
เราเผื่อเวลาให้เขา
มันถ้าแปดสิบมันใช้ได้เลยนะโอเคถ้า
อืม
ใช่ถ้าแปดสิบโอเค
เป็นหมอน ครับ
แต่คราวนี้เราตัดเร็วเพราะอะไรเราผมเข้าใจว่าระยะเวลาในการขนส่งมันหลายวันแต่ผมเคยไปกินทุเรียนที่จีนนะที่ส่งทางเครื่องบินนะ
แต่ถ้าเป็นหกสิบห้า
ตัดแปดสิบเก้าสิบเนาะโอ้ยอย่างนี้เลย ดีกว่ากินลงข้างไอ้กินดินข้างทางบ้านเราอีกที่จีนนะผมไปกินมาแล้วที่เขาส่งเครื่องบินน่ะ
อืม
ถือว่าดีมากเลยแต่ว่าไอ้หญิงที่ส่งไปถึงนู่นแตกอ้าผมบอกโถ่เอ้ย เห็นแล้วเราก็อายเขาบางทีมันกินไม่ได้
อืม
เออแล้วก็เราขายของกันแบบนี้เหรอ มันตายกันหมดน่ะตัดทุเรียนอ่อนไปอ่ะขายอ่ะดูแลมาทั้งฤดูโหอุ้มอย่างดีดูอย่างดีพอถึงสุดท้ายกลัวไม่ได้ราคารีบตัดเลย
อืม
แล้วนั่นฆ่าตัวตาย
ท่านเก่งมากเลย
ฆ่าตัวตายไปดูตลาดที่นู่นเราเห็นแล้วบอกโอ้ยอย่างนี้ฆ่าตัวตายหมด
อืม
นะ
อ่าผู้เชี่ยวชาญเขา
ครับ
ท่านดูแลเรื่อง
โอเคนะเดี๋ยวผมขอตัวเดี๋ยวผมต้อง
ขอบพระคุณนะครับอาจารย์ศักดาศรีนิเวศนะครับโอ้โหน่ารักมากเลย
ผมต้องไปไปด่านผักกาด ครับไปดูด่านผักกาดเพราะว่า
นะครับ
เขามาดูว่าทำไมมันถึงออกไม่ได้มีปัญหาอะไรเขาก็สั่งสินค้าจากไทยนะเอาเข้าไม่ได้นะเขาจะไปดูด่าน
อืม ขอบคุณนะครับ
ครับผมครับขอบคุณมากครับครับ
ขอบคุณนะครับ ครับสุขภาพแข็งแรงอาจารย์
ครับ ครับครับ
ติดตามอยู่นะครับให้กำลังใจท่านนะครับครับสวัสดีครับ
ครับ ครับโอเคครับโอเคครับสวัสดีครับ
อ่ะโอเคนะครับก็ ฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับนี่คือผมพยายามหาข้อมูลนะครับ ให้กับทุกท่านนะครับได้ดูแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพี่น้องชาวสวนไทยอันนี้ก็เป็นข้อมูลดีๆนะครับให้เรามาพัฒนาของพวกเรานะครับขอบคุณทุกท่านฝากติดตามด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันนะครับสวัสดีนะครับคุณโกปรัตน์สวัสดีครับสวัสดีครับ